นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความน้อมน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลีสิกขามาที่หน้า 303 วันนี้มาเรียนราคาทิตัทธิตกันนะครับ ราคาทิตัทธิต แปลว่าอะไรครับ ก็คือ ตัทธิตที่มีปัจจัยใช้แทนความหมายของคำว่าราคะ ซึ่งแปลว่าย้อมนะครับ แปลว่าย้อม มาดูตรงนี้ มีปัจจัยหนึ่งตัวคือณปัจจัยใช้แทนความหมายของรัตตศัพท์นะครับ รัตตศัพท์ ดังมีตัวอย่างต่อไปนี้ เป็นการลงณปัจจัยใช้แทนรัตตศัพท์นะครับ แล้วก็ศัพท์อื่นๆอีกนะครับ รัตตะเป็นต้นจะเห็นคำว่าราคาทิตัทธิตมาจากคำว่าราคะ ซึ่งแปลว่าย้อม ตรงนี้ลงณปัจจัยนะครับ ราคะ แต่ถ้าลงตาปัจจัยจะเป็นรัตตะ แปลว่าย้อมเหมือนกัน แล้วก็มีคำว่าอาทินะก็คือ อาทิแปลว่าเป็นต้น ก็คือณปัจจัยของตัทธิตนี้จะใช้ในอรรถของรัตตศัพท์เป็นต้น แสดงว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะครับ มาดูตัวอย่างกสาเวนะรัตตัง กาสาวัง วัฏถัง กสาเวนะรัตตังเป็นรูปวิเคราะห์นะครับ กาสาวังเป็นรูปสำเร็จ วัฏถังแปลว่าผ้า ผ้าอันย้อมแล้วด้วยน้ำฝาด ชื่อว่ากาสาวะ บางทีก็เป็นกาสายะ แปลงวะเป็นยะนะครับ แปลงวะที่กาสาวะเนี่ยเป็นยะก็เป็นกาสายะ นะ ศัพท์เดิมคือกะสาวะนะกะสาวะแปลว่า น้ำฝาดนะ น้ำที่มีรสฝาดนะครับ ผ้าที่ย้อมด้วยน้ำที่มีรสฝาด นะชื่อว่ากาสาวะนะครับ ก็มาจากคำว่า กสาวะ แล้วก็ลงณปัจจัย ลงณปัจจัยลบณอนุพันธ์ออกนะครับ ก็จะเหลือสระอะอยู่ นะลงณ กสาวะนะ ลบณออกก็จะเหลือสระอะนะครับ พอลบณออกไปแล้วนะมีการวุฒิต้นธาตุนะครับ จากกะก็เป็นสาจากกะก็เป็นกา จากกะสาวะก็เป็นกาสาวะ นะ แล้วก็มีสระอะอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ ลบสระอะที่วอแหวน แล้วก็เอาวอแหวน มาประกอบกับสระอะของณปัจจัย จึงมีรูปเป็นกาสาวะ นะครับ พอได้กาสาวะ ลงสิ แล้วก็แปลงสีวิพัฒน์เป็นอัง แล้วก็ต่อกันนะครับ ก็เป็นกาสาวัง นี่ก็ การสำเร็จรูปของเขานะครับ แล้วก็ณปัจจัยนี้ใช้แทนคำว่ารัตตศัพท์ ก็เลยแปลว่าย้อมนะครับ แปลว่าย้อม ฉะนั้นคำว่ากาสาวะก็แปลว่า ผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาดนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่สองมหิสัสสะอิทังมังสังมาหิสัง มหิสัสสะอิทังนะมหิสัสสะอิทัง มังสังเนื้อนี้ของกระบือของควายนะครับชื่อว่ามาหิสะ มาหิสะ คำว่ามาหิสะก็มาจากคำว่ามหิสะมหิสะแปลว่าควายนะครับแปลว่าควายชัดเจนนะครับควาย มหิสะนะแปลว่าควายแล้วก็ลงณปัจจัยเข้ามานะแต่ถ้าพูดถึงเนื้อนะเนื้อควายเนื้อกระบือก็ต้องเป็นมาหิสะฉะนั้นใช้ให้ถูกนะครับ ถ้าเป็นควายเป็นมหิสะแต่ถ้าเป็นเนื้อควายนะที่แล่ออกมาแล้วนะครับก็เป็นมาหิสะ นะที่เป็นมาหิสะได้ก็เพราะว่า ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับกสาวะก็คือลบณ อนุพันธ์ออกไปก็จะเหลือสระอะอยู่แล้วก็มีการวุฒิต้นธาตุไม่ใช่วุฒิต้นศัพท์ จากมะก็เป็นมานะครับจึงมีรูปเป็นมาหิสะ นะ ต่อไปนะครับ ปาวุเสชาโตปาวุโสเมโค เมฆอันเกิดแล้วในฤดูฝน นะปาวุสะฤดูฝนชื่อว่าปาวุโส เมฆที่เกิดในช่วงฤดูฝน มาจากคำว่าปาวุสะแล้วก็ลงณปัจจัย นะไม่มีการวุฒิเพราะว่าปาเสียงยาวอยู่แล้วนะครับ เมฆที่เกิดในฤดูฝน ต่อมานะครับมัทุรายะมัทุรายะ ชาโตมาทุโรชโน นะคำว่ามาทุโรศัพท์เดิมคือมาทุรามาทุราแปลว่าเมืองนะครับเมืองมาทุ ศัพท์เดิมคือมัทุรานะมัทุรา มัทุราเป็นชื่อของเมืองนะครับ พอรูปสำเร็จมีการวุฒินะครับจาก มะทุราเป็นมาทุรามาทุระนะครับ แปลว่า คนที่เกิดในเมืองมัทุรา ก็คือเมืองชื่อมัทุราส่วนคนที่อยู่ในเมืองนั้นเกิดในเมืองนั้นได้ชื่อว่าเป็นมาทุระ นะครับมาทุระ ตรงนี้จะเป็นณปัจจัยที่ใช้แทนชาตศัพท์นะครับใช้แทนชาตศัพท์ ต่อมานะครับ เป็น แบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัดลองทำดูนะครับมีอยู่ทั้งหมด10ข้อด้วยกันลองทำดูก่อนพอทำเสร็จแล้วก็ ค่อยมาฟังเฉลยนะครับ ข้อที่ 1 ผ้าอันย้อมด้วยดอกคำนะครับ ชื่อว่า กุสุมพะนะกุสุมพะแปลว่าดอกคำก็วิเคราะห์เป็น กุสุม เพนะ รัตตัง วัฏถัง ไปดูของเก่านะครับ อ๋อวัดถังเขาไว้หลัง กุสุมเพนะรัตตัง วุฒิอุเป็นโอครับเป็นโก โกสุมพัง วัดถัง เนี่ย ผ้าอันย้อมแล้วด้วยดอกคำชื่อว่าโกสุมพะ นะดอกคำเรียกว่ากุสุมพะแต่ผ้าที่ นำเอาน้ำดอกคำมาย้อมเนี่ยนะครับชื่อว่าโกสุมพะ ผ้าโกสุมพะนะครับต่อมา ผ้าอันย้อมแล้วด้วยขมิ้นนะผ้าที่ย้อมด้วยขมิ้น ขมิ้นก็เป็น หาลิเท หาลิเต หาลิเทนะนะครับ รัตตัง มีการวุฒิครับเป็นหาลิ ทัง วัดถัง ผ้าอันย้อมแล้วด้วยขมิ้น นะครับชื่อว่าหาลิทะ ขมิ้นนะเป็นหาลิทะ ส่วนผ้าที่ย้อมด้วยน้ำขมิ้นก็เป็นหาลิทะ ต่อมาครับ ผ้าอันย้อมแล้วด้วยจันแดง อันย้อมแล้วด้วยจันแดงเป็น ปัต ตังเคนะ รัตตัง ปัต ตังคัง วัฏถัง ปัตตังคะก็แปลว่าจันแดง นะปัตตังคะอีกอย่างหนึ่งก็สามารถเรียกได้ว่าผ้าที่ย้อมด้วยจันแดง เหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นเวลาแปลหนังสือเวลาไปเห็นก็ต้องดูที่เนื้อความประกอบนะครับ ต่อมา เนื้อนี้ของหมู สุกรนะครับเนื้อนี้ของหมูของสุกรก็เป็น สูกรัสสะ อิทัง มังสัง สูกรัง สูกรังนะครับ เนื้อนี้ของสุกรชื่อว่าสูกระนะมาจากคำว่าสูกระแล้วก็ลงณปัจจัยเข้ามานะครับ สูกระ ก็คือ สุกรนะหมูที่เป็นตัวเลยก็เรียกว่าสูกระ เนื้อหมูก็เรียกว่าสูกระได้เหมือนกันนะครับ ต่อมา ดอกไม้อันเกิดในฤดูสารทะ ครับ ฤดูสารทะ ก็เป็น สารเท ชาตัง สารทัง ปุผังนะครับ ปุผัง ปุผัง ดอกไม้ อันเกิดในฤดูสารทะชื่อว่า ผิดต้องชื่อว่าสารทะนะครับ มีการวุฒิสารทัง สารทังปุผัง สารทังปุผัง ก็คือฤดูสารทะนะครับ ชื่อว่า เรียกว่าสารทะ ส่วนดอกไม้ที่เกิดในช่วงฤดูนี้ก็เป็น สารทะนะครับ ฤดูศาสตร์นะวันศาสตร์ช่วงเดือน10นะครับ ต่อมา เดือนอันเกิดแล้วในฤดูฝน เดือนอันเกิดในฤดูฝน ขึ้นไปข้างบนบ้างนะครับ เดือน อันเกิดใน ฤดูฝน ก็คือเดือน ที่อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เป็นวสันเต ชาโต วสันเตชาโต วา วาสันโต วาสันโต มาไม่วุฒิตัวนี้ไม่วุฒินะครับสำหรับศัพท์นี้ มีข้อยกเว้นไว้นะครับวสันโต มาโส เดือนอันเกิดแล้วในฤดูฝนนะครับ ชื่อว่าวสันตะ วสันตะ ต่อมาเดือนอันเกิดแล้วในฤดูร้อน ฤดูร้อน ก็เป็น คิมเห ชาโต คิมโห มาโส คิมโหมาโสนะครับ เดือนที่มีในฤดูร้อนครับนะ ช่วงเดือนที่เกิดขึ้นในฤดูร้อน ต่อมา ชนผู้เกิดแล้วในเมืองราชคฤห์นะครับ เมืองชื่อว่าราชคหะส่วนคนจะเรียกว่าอะไรนะครับ ก็เป็น ราชคเห ชาโต ชาโต ราเอ้าผิด ราชคะ โหชโน เมืองเป็นเมือง ราชคหะ คนที่อยู่ในเมืองนั้นก็ เรียกได้ว่าเป็นราชคหะนะชนชาวราชคหะนะครับ ต่อมาชนผู้เกิดในเมือง กุสินารา กุสินารายังนะครับเป็นอิทธิลิงกุสินารายังชาโต เมืองชื่อกุสินาราส่วนคนในเมืองนั้นต้องเรียกว่า โกนะเอาอูเป็นโอนะครับโกสินาโรชโน นะครับโกสินาโรชโน เมืองชื่อกุสินาราแต่คน ชาวเมืองนะถูกเรียกว่าโกสินาโรนะครับ ต่อมาชนผู้ เกิดแล้วในเมืองเวสาลีนะครับชนผู้เกิดในเมืองเวสาลี ก็เป็น เวสาลิยัง ชาโต เว สาโล เวสาโลชโน นะครับ ชนผู้เกิดในเมืองเวสาลีเมืองชื่อเวสาลีนะครับส่วนคนในเมืองเวสาลีนะเรียกว่าเวสาโล แล้วสระอีหายไปไหนนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับเวสาละ เวสาลีลงหน้าปัจจัย นะลงหน้าปัจจัยปุ๊บลบหน้าอนุพันธ์ นะครับลบหน้าอนุพันธ์ปุ๊บก็จะเป็น เวสาลี นะเวสาลีแล้วก็อะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ไม่มีการวุฒิตัวนี้ ลบสระอีข้างหน้านะครับเพราะมีสระอะข้างหลังอยู่ นะสระอีข้างหน้าก็โดนลบไป พอลบสระอีข้างหน้าไปแล้วก็ลอลิงก็มาประกอบกับสระอะข้างหลังฉะนั้นจึงได้รู้ว่าเป็นเวสาละนะครับ เข้าใจนะแล้วก็ เมืองชื่อเมืองเวสาลีแต่คนในเมืองนั้นนะถูกเรียกว่าเวสาละนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ10ข้อในราคาทิตัทธิต ก็ราคาทิตัทธิตจบจอยนะครับจบแล้วนะครับ เอาละวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุขิตาโหถะทุกขามุจจถะ